สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆคนตาบอดอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่า คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่าใช้งานแป้นพิมพ์ Google Keyboard บนโทรศัพท์ Samsung อีกหนึ่งวิธีการนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าแป้นพิมพ์ Google Keyboard มีให้ติดตั้งใน Play Store นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store ไปที่แท็บด้านล่างนะครับ หาแท็บด้านล่างแล้วก็หาแท็บค้นหา แล้วก็ไปค้นหาด้วยเสียงได้เลยนะครับ ซึ่งผมขอข้ามขั้นตอนการติดตั้งไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆคงจะทราบอยู่แล้วขั้นตอนในการติดตั้งแอปทุกแอปเวลาเราไปติดตั้งใน Play Store นะครับ จะไปป้อนข้อมูลด้วยเสียงก็ได้เลยนะครับ Google Keyboard ก็จะได้ในสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะติดตั้งกันนะครับ ก็คือแป้นพิมพ์อันนี้ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับว่าแป้นพิมพ์อันนี้มันจะเขียนว่าอะไรนะครับ
โทรไม่ได้เลือก หน้าที่3จาก3หน้าที่ไม่กูยูชาร์ยูกูเกิลดิสันยูชาวาเดสโนคราโนโบตัวโบ
นี่นะครับเขาจะเขียนอย่างนี้
โนโบ
เสียง Vocalizer จะอ่านแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก็วิธีการเข้าไปดูก็ให้ ของคนมองไม่เห็นเรานะครับ ก็ให้1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้ตรงหน้าแอปนะครับ
โบ
หน้าไอคอนแอปนะครับ
โบไม่อยู่ในเพจเจอร์3ตัวเลือกด่วนสำหรับโบ
ให้เมนูบริบทแสดงขึ้นมา จากนั้นก็ปัดขวาไปหาข้อมูลแอปนะครับ
ข้อมูลแอบปุ่ม
ข้อมูลแอป แล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ
ข้อมูลแอบ
สื่อนี้สำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางด้านสายตานะครับ อาจจะไม่ได้มีภาพให้กับคนสายตาปกตินะครับ ถ้าเกิดก็ต้องการภาพคนสายตาปกติต้องการดูภาพยังไงก็ให้ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อคลิปหน้าผมอาจจะนำภาพมาลงให้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาในข้อมูลแอปแล้วก็ให้ปัดไปหา ข้อมูลแอปในร้านแอปที่ติดตั้งจาก Play Store นะครับ ผมใช้ Samsung A55 5G นะครับ
ข้อมูลหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ก็ปัดขวาไปเลยครับ
ข้อมูลแอบโบติดตั้งแล้วหยุดรายการส่วนตัวส่วนการแจ้งเตือนถูกบล็อก3จากการอนุญาตไมโครโฟน4จาก14
ปัดขวาไปอีกครับ
เวลาหน้าจอสว่าง 5 จาก 14 จัดการแอบหากไม่ได้ใช้งานลบการอนุญาตหากไม่ได้ใช้งานแอบเปิดใช้งานอยู่สวิตช์6จาก 10 ค่าเริ่มต้น ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นในแอบนี้ 8 จาก 14 การใช้งาน ส่วนหัว ข้อมูลมือถือใช้ 22.36 เมกะไบต์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 10 จาก 14
ให้ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
แบตเตอรี่ใช้ไป 0% หลังจากการชาร์จจนเต็มครั้งล่าสุด 11 จาก 14 ที่จัดเก็บข้อมูล 256 เมกะไบต์ถูกใช้ในที่จัดเก็บข้อมูลภายใน 12 จากข้อมูลแอบในร้านค้าแอบที่ดาวน์โหลดจาก Google Play Store 13 จาก 14
นี่ครับให้มาหาหัวข้อนี้แล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ
Play Store
จากนั้นก็ให้ปัดไปเรื่อยๆเราก็จะเจอหัวข้อ ของแอปที่เราต้องการจะดูในนี้นะครับ
ตัวเลือกโบทแป้นกูโบทแป้นพิมพ์ของ Google
นี่ครับเขาจะเขียนคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ของ Google เนื่องจากผมใช้เสียง Vocalizer เขาก็เลยอ่านไม่ ได้เต็มร้อยนะครับแต่ว่าก็จะอ่านประมาณนี้
โบทแป้นพิมพ์ของ Google อยู่ในรายการ
ก็เอาง่ายๆว่า Google Keyboard นะครับ
Google LL โบทแป้นพิมพ์ของ Google
คีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ของ Google นี่ครับ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆใครที่อยากติดตั้งบน Samsung ก็ให้มาหาตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนตาบอดที่อยากจะใช้นะครับแต่สำหรับท่านที่ใช้แล้วก็ คงจะทราบวิธีการตั้งกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้ใช้ก็มาหาเจ้านี่นะครับ
ตัวเลือกโบทแป้นพิมพ์ของ Google อยู่ในรายการ Google LLC คะแนนเฉลี่ย 10 การจัดดาวน์โหลดแล้วกว่า 10,000 ล้านครั้ง ถอนการติดตั้ง เปิด มีอะไร เปิดถอนการติดตั้ง ปุ่ม
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใน ที่ผมพาเข้ามาดูนะครับ ให้เพื่อนๆเข้า Play Store หาแท็บค้นหาเลือกไว้แล้วก็ ไปหา ค้นหาด้วยเสียง กดเข้าไปแล้วก็ พูดช้าๆว่า Google Keyboard ก็เพื่อนๆก็จะได้แป้นพิมพ์ตัวนี้ไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาจากหน้านี้นะครับ เราจะไปในหัวข้อที่ผมได้พูดถึงในช่วงแรกคือ วิธีอีกหนึ่งวิธีการในการตั้งค่าใช้งานแป้นพิมพ์ตัวนี้นะครับให้เราเข้าไปใน setting หรือการตั้งค่าของโทรศัพท์เราโดยตรงนะครับ
กลับ ข้อมูลแอบ กลับ วันยูคราฟ โทรศัพท์เลือกไม่ได้เลือก หน้าที่2จาก3 เลือกแล้ว
นี่ผมต้องมาหาการตั้งค่าของผมก่อนนะครับเพราะว่าผมเอาไว้หน้านี้ เริ่มต้นให้หาการตั้งค่าแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ
ไรการตั้งค่า
เมื่อเจอการตั้งค่าแล้วก็เข้าไปเลยครับ
การตั้งค่า การเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ตัวจัดการ ซิม 2 จาก 26 อยู่ในรายการ 26 รายการ
ให้เพื่อนๆปัดขวาไปเรื่อยๆครับให้เจอการจัดการทั่วไปนะครับ
อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ Quick Share Android Auto 3 จาก 26
ไปอีกครับ
โหมด และกิจวัตร โหมดกิจวัตร 4 จาก 26 เสียง
ไปอีก
และการสั่น โหมดเสียงเสียงเรียกเข้า 5 จาก 26
เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ
การแจ้งเตือน แถบสถานะ ห้ามรบกวน 6 จาก 26 จอภาพ ความสว่างโหมดถนอมสายตาแถบการนำทาง 7 จาก 26 แบตเตอรี่ ประหยัดพลังงานการชาร์จ 8 จาก 26
ไปเรื่อยๆครับ
Wallpaper และสไตล์ Wallpaper จานสี 9 จาก 26 ทีม Wallpaper ไอคอน 10 จาก 26 หน้าจอหลัก รูปแบบเครื่องหมายไอคอนแอป 11 จาก หน้าจอล็อก และ AOD การล็อกหน้าจอ และชิลมาด Always on Display 12 จาก ความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัว ตัวบล็อกอัตโนมัติการใช้การอนุญาต 13 จาก 26 ตำแหน่ง คำขอตำแหน่ง 14 จาก 26 ความปลอดภัย และเหตุฉุกเฉิน ข้อมูลทางการแพทย์การแจ้งเตือนฉุกเฉินไร้สาย 15 จาก 26 บัญชีผู้ใช้ และการ backup จัดการ บัญชี Smart Switch 16 จาก 26 Google บริการ Google 17 จาก 26
ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
คุณสมบัติขั้นสูง ลางปุ่มด้านข้าง 18 จาก 26 Digital Wellbeing และการควบคุมของผู้ปกครอง เวลาหน้าจอสว่างตัวตั้งเวลาแอบ 19 จาก 26 การดูแลอุปกรณ์ที่จัดเก็บข้อมูลหน่วยความจำการปกป้องแอบ 20 จาก 26 แอบพื้นฐานการตั้งค่าแอบ 21 จาก 26 การจัดการทั่วไป ภาษา และแป้นพิมพ์วันที่ และเวลา 22 จาก 26
ครับนี่ผมก็ได้เจอแล้วนะครับการจัดการทั่วไป ผมก็จะ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตรงนี้นะครับ
การจัดการทั่วไป ภาษา และแป้นพิมพ์วันที่ และเวลา 22 จาก 26
ตรงนี้ครับเพื่อนๆฟังให้ดีอีกครั้ง
การจัดการทั่วไป ภาษา และแป้นพิมพ์วันที่ และเวลา 22 จาก 26
เมื่อเจอแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ
การจัดการทั่วไป
ทีนี้เราจะมาหาหัวข้อหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องปิดแป้นพิมพ์ Samsung ที่เราใช้ในปัจจุบันไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดแป้นพิมพ์ Google Keyboard ขึ้นมานะครับ ตามผมมากันเลยครับ
การจัดการทั่วไป ค้นหาการตั้งค่า ปุ่ม ภาษา ไทย ไทย 1 จาก 11 อยู่ในรายการ 11 รายการ
เราจะต้องไปหาหัวข้อที่มีชื่อว่ารายการแป้นพิมพ์พื้นฐานนะครับ ค่อยๆตามผมกันมานะครับเพื่อนๆ
ภาษาของแอปเลือกภาษาที่คุณต้องการใช้สำหรับแต่ละแอป 2 จาก 11 เสียงที่เข้ามา 3 จาก 11 วันที่ และเวลา 4 จาก 11 การตั้งค่าแป้นพิมพ์ Samsung English US และไทย 5 จากรายการแป้นพิมพ์ และแป้นพิมพ์พื้นฐาน แป้นพิมพ์ Samsung และการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google 6 จาก 11
นี่แหละครับเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องการกันหัวข้อนี้
รายการแป้นพิมพ์ และแป้นพิมพ์พื้นฐาน แป้นพิมพ์ Samsung และการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google 6 จาก 11
ก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ หัวข้อนี้
รายการแป้นพิมพ์ และแป้นพิมพ์พื้นฐาน
จากนั้นก็ให้ปัดไปเรื่อยๆนะครับ
รายการแป้นพิมพ์ และแป้นพิมพ์พื้นฐาน
เดี๋ยวถึงหัวข้อที่ต้องการแล้วผมจะบอกนะครับ
แป้นพิมพ์เริ่มต้น แป้นพิมพ์ Samsung 1 จาก 7 อยู่ในรายการ 7 รายการ ทั้งหมด ส่วนหัว 2 แป้นพิมพ์ Samsung English US และไทย 3 จาก 7
ไปเรื่อยๆครับ
การพิมพ์ด้วยเสียงของ Google อัตโนมัติ 4 จาก 7 เปิดใช้งานอยู่ การพิมพ์ด้วยเสียงของ Google Switch
นี่ครับนี่คือแป้นพิมพ์ของ Samsung นะครับ เราต้องปิดไปก่อนนะครับ
เปิดใช้งานอยู่ การพิมพ์ด้วยเสียงของ Google Switch 4 จาก 7
ก็ให้เรา1นิ้วแตะ2ครั้งให้ปิดตรงนี้ไปนะครับ
ปิดใช้งานอยู่
จากนั้นก็ให้ปัดขวาไปหา Google Keyboard นะครับ มันจะปิดอยู่เราก็ต้องไปเปิดเขาขึ้นมานะครับ
แป้นพิมพ์อักษรเบรลของ TalkBack 5 จาก 7 ปิดใช้งานอยู่ แป้นพิมพ์อักษรเบรลของ TalkBack สวิตช์ โบดการพิมพ์หลายภาษา 6 จาก 7
ไปอีกครับ
ปิดใช้งานอยู่ โบดสวิตช์
ก็ให้1นิ้วแตะ2ครั้งที่ตรงนี้ครับปึ๊บ
โปรดทราบ โปรดทราบ วิธีการป้อนข้อมูลนี้อาจเก็บข้อความทั้งหมดที่คุณพิมพ์ รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคล เช่น รหัสผ่าน และหมายเลขบัตรเครดิต โดยมาจากแอปพลิเคชัน โบดใช้วิธีการป้อนข้อมูลนี้ หรือไม่
ก็ปัดไปหาคำว่าตกลงปุ่มนะครับ
ยกเลิก ปุ่ม ตกลง ปุ่ม
ก็1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ เข้าไป
รายการแป้นพิมพ์ และแป้นพิมพ์พื้นฐาน
ตอนนี้เราก็ได้แป้นพิมพ์ Google Keyboard มาเป็นแป้นพิมพ์ ในเริ่มต้นในโทรศัพท์เราไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ แป้นพิมพ์ Google Keyboard จะเป็นแป้นพิมพ์พื้นฐานที่ มีในโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นทุกยี่ห้อนะครับ เราไม่ต้องติดตั้ง แต่ถ้าเป็น Samsung เขาก็จะมีแป้นพิมพ์ของเขาให้เราใช้ ถ้าเราถนัดใช้แป้นพิมพ์อันนี้ ซึ่งจะมีในโทรศัพท์ยี่ห้ออื่น มันเป็นแป้นพิมพ์พื้นฐานของพวกเรา เราก็ต้องไปโหลดมาอีกทีนะครับ ก็วิธีการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาเช็คนะครับว่าตอนนี้ เช็คให้เพื่อความมั่นใจว่าตอนนี้เราได้แป้นพิมพ์ เริ่มต้นเป็นแป้นพิมพ์ Google Keyboard แล้วยังนะครับ แล้วก็ปัดซ้ายกลับมาครับ
โบการพิมพ์หลายภาษา
มันยังไม่ใช่ครับ
ปิดใช้งานอยู่ แป้นพิมพ์อักษรเบรลของ TalkBack สวิตแป้นพิมพ์อักษรเบรลของ TalkBack ปิดใช้งานอยู่ การพิมพ์ด้วยเสียงของ Google สวิต4 จาก 7 การพิมพ์ด้วยเสียงของ
มาอีกครับ มาอีก
Google อัตโนมัติ แป้นพิมพ์ Samsung English Us และไทย 3 จากทั้งหมด แป้นพิมพ์เริ่มต้น แป้นพิมพ์ Samsung 1 จาก 7
เราต้องมาเลือกตรงนี้อีกนะครับเพื่อนๆ หัวข้อนี้ครับ
แป้นพิมพ์เริ่มต้น แป้นพิมพ์ Samsung 1 จาก 7
เข้าไปกันเลยครับ
เลือกวิธีการป้อนข้อมูล เลือกวิธีการป้อนข้อมูล ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือกโบดอยู่ในรายการ
นี่ครับ เราจะมาสำรวจกันนะครับ ว่าในนี้จะมีอะไรให้เราทำได้บ้าง
เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก แป้นพิมพ์ Samsung การตั้งค่าแป้นพิมพ์ Samsung แสดงปุ่มแป้นพิมพ์ แสดง สลับวิธีการใส่ข้อมูล บนแถบการนำทาง ไม่อยู่ในระยอด ปุ่ม หน้าต่าง Samsung Capture
หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ให้เราปัดซ้ายกลับมาที่ไม่ได้เลือกไว้ นะครับ คีย์บอร์ดของ Google นะครับ
สการตั้งเลือกไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือกโบด
นี่นะครับ คีย์บอร์ดนะครับ ก็แตะให้เขาเลือกไว้นะครับ ติ๊กให้เขาเลือกไว้
รายการแป้นพิมพ์ และแป้นพิมพ์พื้นฐาน
ก็ตอนนี้ก็เราก็ได้แป้นพิมพ์ Google Keyboard ที่เพื่อนๆต้องการใช้งาน มาไว้เป็นแป้นพิมพ์เริ่มต้นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้า Messenger หรือว่าเข้า Line นะครับ หรือว่าเข้า YouTube ก็แล้วแต่ ก็ตอนนี้ก็เราก็ จะไม่เจอแป้นพิมพ์ Samsung แล้ว จะใช้ได้แต่แป้นพิมพ์ Google Keyboard ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเอาแป้นพิมพ์ Samsung คืนมา แล้วก็ จะต้อง ไปตั้งค่าคือแป้นพิมพ์ Samsung หลังจากที่เราเอาแป้นพิมพ์ Google Keyboard มาใช้งานนะครับ ถ้าเราจะกลับไปใช้แป้นพิมพ์ Samsung วิธีการค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่นิดนึง แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆในคลิปหน้านะครับ
หยุดปุ่ม
สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมก็ ให้เจริญรุ่งเรืองในทรัพย์สินเงินทองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวีดัสสวัสดีครับ